ของกินแล้วพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เที่ยงนา โอ้สอดขามหัวไปก่อนแล้ว เด้อพี่น้องเด้อ ได้บรรยากาศได้ได้นี่ได้
เด็ดครับ
อ่าสบายดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะมื้อนี้บุญโญสีพาพี่น้องอ่าไปชมอีกหนึ่งบรรยากาศ เนาะของการอ่ากินข้าวเที่ยงพี่น้องอยู่แคมป์เที่ยงหน้านี่แหละพอดีพวกเราไปไปอัน เวียกมาเนาะไปอ่าเฮ็ดเฮือนให้งอกฟงอะไรพี่น้องไปลมเรื่องเวียกเรื่องว่ามาแล้วบัดนี้พวกเราเลยสิกลับบ้านเนาะสิกลับบ้านมาแล้วก็เลยบ่ซ้อนว่าเออมาแวะกินข้าวนี่ก่อน
มากินข้าวอยู่เที่ยงหน้านี่ก่อน
เออแวะกินข้าวอยู่เที่ยงหน้านี่ก่อนว่าซั่นก็เลยว่าสิพากันมาแวะนี้เนาะ
อืม
บ่ซ้อนได้ยังมากินได้มื้อนี้
มีอัน มีซุปผักมีอ้อลามแล้วก็มีซุปผัก
นี่ โอ้เป็นตาแซ่บคักเนาะ
อืม
ไปว่าซั่นเราเอาไปกินเลย
ไปกินเลย
อืม
อันนี้เอาตากไว้นี่ก่อน
บ่ซ้อนไปตัดใบตองมาเด้
ไปไปเห็ดทานไป มาเลย
ไปพี่น้องได้ ได้เข้ามา มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เด้อ
มามามาอยากกินข้าวแล้วกินข้าวกินข้าว
บ่ซ้อนว่าอยากกินข้าวจนสั่นแล้วบ่ได้กินข้าวเช้า
กินข้าวจนแซ่บไม่ได้บ่ได้กินข้าวแต่มื้อแลงวันนี้มื้อเช้านี้ก็บ่ได้กินมื้อนี้มื้อสวยจึงจะกิน
จอยลดหุ่น
อืม หุ่นเลยเนาะ
อืม
เอาไปของเขานี่ของเขาพี่
โอ้บรรยากาศในพี่น้องเบิ่งเด้อบุญสิให้พี่น้องได้เบิ่งหาบ่ซ้อนไข่ของกินก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนา เอ้ยบางคนสิถามว่าเขามานแล้วบ่บุญอยู่เอ้ย มันออกแล้วก็พี่น้องทอดห่วงแล้วก็ เห็นบ่
โอ้ของกินมีแต่แนวแซ่บๆเด้อ
กินมีแต่แนวแซ่บๆไปดิ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง
กินออดล้ำเลยจ้ะ
ปอเขางามขนาดเลย
น่าออกเลย
ปูพี่น้อง โอ้แม่ หมอสิได้กินข้าวแล้ว ใส่ตุ่มเอียนบ่ ปักเบ็ดบ่ ยามซ้อนยามใส่บ่ ปอเดี๋ยวพี่น้องสะอ่อน ตอนเขาดำน่ะซ้อนเนาะบ่มีน้ำก่อนนี้เนาะ
เอาแต่ดูจัง
นะบรรยากาศโอ้คักบ่ พี่น้องมักบ่แนวนี้นะ ทอดห่วงหมดแล้ว
ของกินบูดหมดแล้วบ่ได้กินละ
ฮะ
บูดหมดละ
เอ้ยยังว่าบูด ของกินยังว่าบูด
โอ้เด้
ของกินเก่า
เจ้ายังของกินจุ่มจัง
ก็เข้าใจ ห้องกินบูธวันนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ย อุตส่าห์ว่าจะมากินข้าวแซ่บๆมีบางอันบูธบางอันบ่บูธตี
บูจะกิน บูจะกิน
บ่บูธหมดสุแนวตีว่า
สุภาพ
สุผักบูธ บ่ซ้อนบอกว่าสุผัก
บูจะบูเป็นยังบูจะกินแต่บูเนี่ย
บูธหมด ตัวนี้บ่งามปานใดตัวนี้ อ๋อสะอ่อนมักบัวมักน้อยพี่น้องพี่น้องตามแคมหัว
เขาจะไม่ให้เขา
บัวมักน้อยเก็บไปแกงแม่บักคักได้นี่ ยอดนี่เนาะ
ไม่เป็นไร
ดอกมัน มีมดตอมหน่อยนึง อ๋อ มามาเบิ่งดูบ่ซ้อนมีหยังกินได้พี่น้อง ป๊าดตัวมันเฮ็ดค่อยแล้วมันเฮ็ดค่อยแล้วมดแดง เฮ็ดค่อยแล้ว
เขาอันนี้ เขาบอกแอบว่ามันมันเกะกะใส่แอบ
ไปมีอีหยังกินได้
ย้อนด้วย เสริมผักกาด
มีอีหยังกินได้
มีเจียวน้ำปู มาซิมกันพี่น้อง เดี๋ยวต้มนมมาแต่บ้าน ว่าจิมากินมื้อเช้านี้แล้วบ่ทันได้กิน
เจียวน้ำปู ซุปผัก บ่ซ้อนว่ามันบูดว่าซั่น
มันนี่เป็นมา
เอาไหมเออมักกัด มักกันได้กินอันนั้น
อันนี้
เมนูพิเศษ Bounyoo เฮ็ดมื้อเช้านี้นี่
ทำมากันแก
จืนซี้นหมู
บัวว่าสุภาพอันนั้นเขาใส่ผัดแดงกันเนาะ มาเป็นไง
มันต้องเป็นรสชาติมันที่บ่
เป็นไง ไม่ต้องทำเลย กินได้เนาะ มันห้อนเลย
อืมก็ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยซุปผัก
บ่ อ่ะมักได้ก็กิน อันนี้บอกแกะ อาหารโปรดอาหารโปรดคือน้ำใหม่จับเจียม อืมครับผม เอามามันก็ตัวเจียวปู น้ำปูดำ
มาพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
บึงหานางกินเขาเนี่ยได้หานี่แหละสุดใจเลย
กินข้าวนำกัน กินข้าวนำเกา
งำดังมือดูคู่ นี่ถ้าเขายังดีกว่านี้นะ คุณได้นำหลังมือนะ พกไปก่อน เขาจะแข็ง อาหารโปรด
กินขั้นนำเก่ากินข้าวนำกัน โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดแด้ที่เบิ่งพวกเฮามาฮอดพี่
ที่ ซิมดูสมกัน ฮอกบ่ อืม ถ้าบ่เฮ็ด มันจมเนาะ
แซ่บเด้ เขาทงนา
มันเขาอยู่ห้องนะตำผัดวีวีเลยกะ หอมกลิ่นดอกเขาอ่อนๆ พูดก่อน เขาที่กระแดง กระชุดรู้วะมีเขาอยู่เฮียงหน้ามีโนใหม่กับเจียวนะ
ห้าพัน
หาหันอันนี้หาหันอีกหาหัน อย่างละห้าหันจีบ
ดีว่าซื้อห้าพันได้เนาะ
แต่ห้าว่าเอากันเลย
แซ่บ
ว่าซื้ออย่างน้อยๆได้กินหลายอย่าง
ส้มผักกาดกับมะเขือแดงแซ่บ
เฮ็ดก่อนจีดีนะ
แคมทาง คนไกลไปไกลมา
เขาค้างห้างก็สุดจะว่าเจ็บ นั่งมึงรถไกลห้าง เขาสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งคือจิตอันดีเนาะ
เดี๋ยว
พอดีเย็นดี
ฝนตกบ่เปียกอ่ะ
ลูกเห็ดเงียบคือตัวนี้ อืม
รถเห็นเขามาอีกเด้อมันบอก
รถมาซื้อข้าวโพด
จะมาซื้อข้าวโพด วันวัน
ข้าวโพดก็คือคือโลสองพัน
แม่ค้าลอยเละเลยเนาะ
เขาเช่าห้างกันอยู่เขาบอกขายอ่ะ
ใกล้เขาขึ้นราคาแล้ว นะบอก
เพราะว่างดหิดหนึ่ง ฟังเสียงรถพี่น้อง มันแล่นไวบ่ได้เด้ เราเดิน
เอาไป
แล่นบ่ได้เนาะ
รถบักใหญ่
แล่นช้าๆเนาะ แล่นช้าๆไป อืมคันไปสิเด้ มันไวบ่ได้โอ้ สมมุติห้างเฮไปน่ะ เลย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 
สมัครการ์ดกับมักอืมเห็ดแดง มันบอก ครับ
เขาจะมีหัวอยู่กล้องนั่นก่อน มันขู่อยู่
นี่แจ้น้ำปูเนี่ย น้ำปูซ้ำเพ็ญดิบก่อน
แต่ว่า
แมลงไปซื้อเพ็ญดิบ ตลาด
ซื้อหยังตุกหัวดิ
อ๋อ
ซื้อมาแล้วบ่ได้กิน บ่บ่ซื้อแล้วหันว่า
อืม
ฮอดแล้วติ
มิจิลี
นักไปจออยู่ล่ะ
น้ำมา ยาวเนาะบ่แม่นแล้วเนาะ
เอาสูง
ฮะ
เอาสูงอ่ะ
ยาวกันยันห่างยันห่างยันห่าง
เขาเลยบาดยันห้าง จำเหตุได้ไหมเจียวยันมันเบิดปะ มันให้แกงแข็งอ่ะ มันจับนะเจ็บนะเจ็บ
ไม่ดอมบุบุหรอก ก็พอกินได้เนี่ย
อือหือ
อยู่ในท้องมันบ่
อืมกูน้ำบดรถ
กันหูแล้วว่ากันเหม็นเครื่องบูทแล้วไปกินตอนช่วยแล้วไข่ไว้คือตัวนี้กันแหละ ไข่ไว้บ่บ่มัดกับบ่บูท
มันคือแบบมากินตอนเช้า ช่วยแบบนี้กับนี่ อืม ว่าจะกินมื้อเช้าเนาะ
แซ่บไหมมึง
จนสิ้นจะตกอับแล้ว
ฮะ
จนสิ้นจะตกอับแล้วบนมาเทียบแล้วมันกระเด้ง เสื้อน้ำปูอยากขายขาด มันเป็นน้ำโคเจียน แต่หงละหายไปแล้วไปใส่ตู้เย็น
โอ้ลมบ่อยๆมั้ยเนี่ย
อันนั้นมันคือเขากำเนาะ เขาเป็นเขาออกดำๆ เขาเป็นเขาแบบ
แซ่บแล้ววะเป็นสินะ
มาเจ็บช้ำนอกับน้ำปู อืมพี่ใจเนี่ย
โอเค ลืมจากเทื่อ เจ็บ เอาเท่านั้นพี่น้องเด้อ มาทางเบิ่งพวกเขากินเขา
เผ็ด
อ่าขอบใจทุกคนที่ติดตาม
อร่อย
ตั้งต้นจนจบ <laughs> พวกเราสิบ่กินอิ่มง่ายหรอกแต่ก็ให้ทุกคนมีความสุขในการติดตามของเราตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
สุดยอดเลยวะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็
ออกเดินทาง
ออกเดินทางต่อ อ่าข้าวอิ่มก็มีมักเงาะแด แวะซื้อมักเงาะอยู่แคมทางมา โลนึง
เขานี่ปกว่าคนนึงค่ะ
อ่าตอนนั้นได้พี่น้องขอบขอบใจหลายๆบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่าติดตามเบิ่งคลิปหน้าพวกเราสิไปเฮ็ดกิจกรรมอื่นๆตืม